ปัญหาใหญ่ๆในชีวิตมัธยมปลายของเราคือ เรามาโรงเรียนสาย ทำไมอะหรอ เพราะว่าเราตื่นสายไงล่ะ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้หลายรอบแต่ก็ไม่ตื่น หลายครั้งเราเลยต้องขับรถเร็วเพื่อจะไปโรงเรียนให้ทันเข้าแถว จนบางครั้งเกิดอุบัติเหตุ เราเลยต้องหาวิธีที่จะไม่ต้องขับรถเร็วบนถนน และไปถึงโรงเรียนให้ทันเข้าแถว โดยวิธีนั้นคือ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตามที่วางแผน แล้วต้องตั้งนาฬิกาปลุกกี่โมงล่ะ จากการคำนวณเวลาที่ใช้ทั้งหมด ลีลาก่อนลุกขึ้นจากที่นอนหลังได้ยินนาฬิกาปลุกครั้งแรก สี่สิบ นาที ได้ยินนาฬิกาปลุกครั้งสุดท้าย ลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัว สี่สิบ นาที การเดินทางใช้ไอแดงลูกรักในการเดินทาง ด้วยความเร็วไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงจะปลอดภัย บ้านถึงแยกท่ารั้ว ห้า นาที แยกท่ารั้วถึงแยก ซี พี เฟรชมาร์ท ห้า นาที แยก ซี พี เฟรชมาร์ท ถึงแยกบัวคกศรีวิไล สี่ นาที แยกบัวคกศรีวิไล ถึงแยกหนองประทีป ห้า นาที แยกหนองประทีป ถึงแยกสถานีรถไฟ สี่ นาที แยกสถานีรถไฟ ถึงแยกสะพานนวรัตน์ ห้า นาที แยกสะพานนวรัตน์ ถึงประตูท่าแพ สอง นาที ประตูท่าแพ ถึงถนนราชวิถี สอง นาที ถนนราชวิถี ถึงโรงเรียนยุพราช หนึ่ง นาที ติดไฟแดงทุกแยกรวมประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที รวมใช้เวลาในการเดินทาง ห้าบวกห้าบวกสี่บวกห้าบวกสี่บวกห้าบวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกเจ็ด เท่ากับ สี่สิบ นาที เงื่อนไข เผื่อมีเหตุฉุกเฉินระหว่างการเดินทาง เช่น รอคนเดินข้ามถนน มีอุบัติเหตุข้างหน้า สาม นาที ถ้ากินข้าวที่บ้าน สิบ นาที ถ้าซื้อข้าวข้างนอก สามถึงสี่ นาที แวะกดเงินที่ธนาคารกรุงไทยท่าแพ สอง นาที แวะเติมน้ำมัน ห้า นาที เงื่อนไขทั้งหมด สาม บวกสิบ บวกสอง บวกห้า เป็น ยี่สิบ นาที ดังนั้น เวลาในการเดินทาง สี่สิบ นาที รวมกับเงื่อนไขทั้งหมด ยี่สิบ นาที ต้องใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สี่สิบ บวก ยี่สิบ เท่ากับ หกสิบ นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมง ดังนั้นเราใช้เวลาตั้งแต่ตื่นจนถึงโรงเรียน สี่สิบ บวก สี่สิบ บวก หกสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ นาที หรือ สอง ชั่วโมง ยี่สิบ นาที โดยโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยเข้าแถวเคารพธงชาติเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบ นาที ดังนั้นต้องไปถึงโรงเรียนก่อน เจ็ดนาฬิกาสี่สิบ นาที นั่นคือ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบ นาที นับย้อนไป หนึ่งร้อยสี่สิบ นาที เป็น ห้านาฬิกายี่สิบ นาที ดังนั้นเราต้องตั้งนาฬิกาปลุกครั้งแรกเวลา ห้านาฬิกายี่สิบนาที และตั้งนาฬิกาปลุกครั้งสุดท้ายเวลา หกนาฬิกา และตื่นตามเวลาที่กำหนด จึงจะมาโรงเรียนให้ทันเข้าแถว ที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าเราสามารถใช้คณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันได้อย่างหลากหลายจริงๆ อย่างเช่นการบวกลบที่เรียนในชั้นประถมศึกษา เราสามารถนำมาใช้คำนวณเวลาในการมาโรงเรียนให้ทันเข้าแถวได้ ดังนั้นคณิตศาสตร์อยู่รอบตัวเราจริงๆนะคะ